จับยกใส่ snap suplex ครับ ไม่พอครับไม่ปล่อยใส่ต่อเนื่อง combo ครับ ครั้งที่2ฮะ ยังไงต่อยังไม่พอครับต้องครั้งที่เอาละครับก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในช่องของ นายฟัตเตอร์ และเราก็ยังอยู่กันในเกม WWE 2K23 ครับผม และนี่คือคลิปของไม่ขัดจัดให้ครับผม by WWE 2K23 ครับ
The following contest is scheduled for one fall,
เอาละครับ ออกมาก่อนเลยครับผม
the ring
คนแรกครับ
from Madrid, Spain, weighing in at
จากมาดริดสเปนครับผม
pounds, Axiom.
สมญานามของเขาคนนี้คือ Mask Rider Axiom เย้ย ไม่ใช่ Axiom ธรรมดาครับผม แม่แต่งตัวนึกว่า Mask Rider ครับ หรือว่าไอ้พวก Ranger ก็ได้ครับ Super Sentai ก็ว่าไปครับผมสำหรับ Axiom สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่าเบื้องหลังภายใต้หน้ากากของ Axiom เนี่ยคือใคร ขอเฉลยเลยครับ ก็คือ A-Kid นะครับผม สำหรับคนอาจจะงงว่า A-Kid คือใคร A-Kid ก็คือ A-Kid นั่นแหละนะครับผมนะ ถ้าจะรู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงก็ไปพิมพ์ใน YouTube เอาเลยครับว่า A-Kid นะครับ ปล้ำอยู่ใน NXT UK นะครับผม เคยเป็นผู้ชนะ ช่วยของ NXT UK ด้วย เอาละครับผมและต่อมาครับคู่ต่อสู้ของ Axiom ครับ นี่เลยครับ
Libre legend in the
บุยากาบุยากาครับผม
has an undeniable legacy.
สวดภาวนาบริกรรมบริบทคาถาครับ
And his opponent from San Diego, California, weighing in at
นี่ครับจากซานดิเอโกแคลิฟอร์เนียครับ
Rey Mysterio.
เขาคือเรมิสเตริโอ
No challenge that can be considered impossible when it comes to Rey Mysterio.
นี่ครับเรครับผม
On defying the odds.
ตำนานครับของลูชาครับ ปัจจุบันเรก็จะได้บรรจุเข้าไปใน Hall of Fame ครับ ยินดีกับเรด้วยนะครับผม มาครับ แมสการปั้มครับ Axiom ครับ เจอกับเรมิสเตริโอครับ
This is going to be one of those matches where Rey is going to go
เล่นงานครับ springboard crossbody จากเส้น 2 แล้วก็กดครับนับ 1 2 ได้แค่ 2 ฮะ Axiom ยังไม่ยอมครับ
And this early.
เรบอก ไม่รีรอครับหักคอก่อนครับ neckbreaker
Rey Mysterio is so difficult.
มีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผมหากพากย์ผิดหรือว่าให้ข้อมูลผิดประการใดก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับ กดครับนับ1ครับได้แค่1เดียวครับ
Soon to be going for
เมื่อกี้ใส่ springboard ครับต่อด้วย dropkick springboard crossbody ครับ clothesline ครับโดยเรครับ Axiom นี่หงายเก๋งเลย เจอศอกใส่ครับ
Mysterio bringing that trademark.
โดนอัดอยู่ฝ่ายเดียวครับ Axiom เรยังไงครับ หักขาครับเป็น full DDT ครับแอ็กเซียมลงไปข้างล่าง เรวิ่งตามมาครับ เจอศอกครับ เจอศอกเจอตบเจอต่อยแล้วก็จับรวบขามากระทืบเลยครับ double foot stomp กรรมการก็นับไปครับ เจอเตะสวนกลับไปครับก้านคอครับโดยแอ็กเซียมแอ็กเซียมครับเริ่มทำงานเล่นงานใส่เรครับ สวนด้วยเข่าครับหนึ่งทีครับเอาเรสปริงขึ้นมาครับ จับเหวี่ยงแอ็กเซียมอัดไปครับผม แล้วก็เข้ามาที่ข้างในเวทีครับเร
Showboating from the greatest lucha.
นี่ทำท่าสายครับสายครับของเอ็ดดี้เกเรโรครับเพื่อนรัก แอ็กเซียมเข้ามาข้างในเวทีเจอเรจับรวบใส่ German suplex แล้วก็ยังไงต่อสะพานโค้งกลับกดนับ 1 2 โอ้โหได้แค่2ยังไม่3ครับผม เบสบอลครับ กระโดดครับ กระทืบครับ diving double foot stomp หรือว่า diving stomp นับ 1 นับ 2 Axiom ยังไม่ยอมครับ spinning leg drop ครับ หมุนตัวเมื่อกี้หมุนเกลียวซะ จับแขนมากระทืบต่อครับ เรขอกดครับกรรมการสไลด์มานับ 1 2 ก็ยังไม่ยอมครับ สำหรับแอ็กเซียม เจอ chop block ครับตัดขาครับ ประกันจับเหวี่ยงไปโดยเรเด้งเชือกมาเรยังไงเจอเตะท้องครับโดยแอ็กเซียมแอ็กเซียมต่อยแอ็กเซียมตบเรบล็อกได้เรจับแอ็กเซียม front face lock แล้วก็จับยกใส่ snap suplex ครับ ไม่พอครับไม่ปล่อยใส่ต่อเนื่อง combo ครับครั้งที่2ฮะ ยังไงต่อยังไม่พอครับต้องครั้งที่3ครับผมใส่เรียบร้อยครับ Three Amigo ครับ หรือว่า Triple Suplex นั่นเอง เตะเข้าพับเตะเข้าพับเตะเข้าไป spin back kick เรจับบิด wrist lock ครับเจอศอกกลับโดยแอ็กเซียมแอ็กเซียมศอกกลับเรบล็อกออกไปเรเตะข้อพับยังไงเตะข้อพับยังไงจับเหวี่ยงไปเด้งเชือกมาเจอเจาะยางไม่ได้ครับเบรกไว้ทันครับเรเตะสวนจับมาเตะท้องยังไงต่อเสริมแรงเด้งเชือกมาหักคอเลยครับ neckbreaker เอาละครับเรขึ้นเชือกครับ ไม่ได้ทำอะไรครับขึ้นมาขอเสียงเชียร์จากคนดูครับ กระทืบซ้ำไปที่หน้าท้องครับเตะด้วยครับใส่หน้าอก ปีนเชือกแล้วครับสปริงขึ้นเส้น3เตรียมตัวใส่อีกรอบหนึ่งครับ double foot stomp ครับ เรกดนับ1 2ก็ยังไม่ยอมครับสำหรับแอ็กเซียม แอ็กเซียมยังไม่ยอมครับ มา เตะเจอศอกครับ ใส่ครับ standing Spanish Fly ครับ standing Spanish Fly เรศอกคืนครับ จับยังไง front face lock โยกมา DDT ครับ กิ้งไปข้างล่างครับ เรกวักมือขึ้นมาครับยังไงต่อเรเตรียมตัวพุ่ง <laughs> คอหักไหมนั่นน่ะเร โอ้ย จับรวบมาเกี่ยวคอครับเตรียมตัว นี่เลยครับ Frankensteiner ครับ แอ็กเซียมจับรวบหลังใส่ German suplex ครับ snap German suplex กระทืบใส่หัวของเรครับ ต่อยเจอศอกศอกเข้าไป ขึ้นก่อนนะกรรมการนับครับ เรเข้ามาครับแอ็กเซียมว่าไงแอ็กเซียมจับเรเหวียงไปเด้งเชือก dropkick ครับ รีบมาจับกดนับ1 2ไม่ยอมครับได้แค่2ยังไม่3ครับ จับเจอต่อยเจอตุ๋ยครับ ประกันยังไงรวบขามา อีกรอบหนึ่งครับกระทืบครับ double foot stomp เรครับเต็มตัวครับขึ้นเชือกเส้นที่3ยังไง Frog Splash ครับ กดเลยกดเลย1 2ยัง ได้แค่2ฮะยังไม่3ยังครับ มา เกี่ยวคอแล้วครับจังหวะนี้ ไปติดเชือกครับแอ็กเซียม โห่ร้องด้วยความ จะใส่ six one nine ไม่ได้ครับไม่ได้เจอดึงขาโอ้ย อดใส่ครับเรเจอดักทางไว้ครับ แอ็กเซียมกระทืบใส่ข้อเท้าครับ
When you're in an atmosphere like this, when you can't hear yourself think,
ไปเข้ามุมครับเร แอ็กเซียมตามมายังไงต่อ Knife Edge Chop ครับตามมาตบ ไม่พอครับจับมาเตรียมตัวครับเกี่ยวคอครับ hurricanrana ครับ springboard ขึ้นเชือกเส้นที่3ครับแอ็กเซียมกวักมือเรียกเรขึ้นมายังไงต่อ ยังไงต่อกระโดด crossbody ครับ diving crossbody จับเรมา ต่อย รวบหลังเจอศอกครับโดยเรเรตามมารวบหลังคืนครับยังไง หักคอครับ flashback เตะหลังครับ นี่กระทืบด้วยเตะด้วยเอาเดทำ combo ครับเรจะซ้ำครับขึ้นเชือกเส้นที่3ครับกระโดดครับกระทืบซ้ำครับนี่เลย เรกดครับจุกไหมนับ1 2ก็ยังไม่ยอมครับสำหรับ Axiom Axiom ยังถึกยังทนอยู่ครับ เรศอกไม่ได้ครับหลบก่อน วิ่งมาเดย dropkick ครับเป็น pop-up dropkick ครับ จับเรมา กดครับจะไปไหมครับเรนับ1 2ไม่ไปครับ ไปก็แย่แล้วครับ คนอะไรแพ้ dropkick จับมา ลากคอเรครับไปไว้ตรงเชือก ไม่ยอมครับ เจอ spin back kick จับเอาเรขึ้นมา นี่เลยครับ Rider Kick ครับ Rider Kick ครับหรือว่า The Golden Ratio ครับกดนับ1 2โมย เรก็ไม่ยอมครับผม เมื่อกี้ใส่ท่าไม่ตายนะครับของ Axiom ครับ หรือว่า A-Kid นั่นเองครับ ชื่อท่าว่า The Golden Ratio นะครับหรือว่า Ratio ก็ได้ครับไม่รู้ว่าเรียกยังไงแต่จังหวะนี้ครับเร Wheelbarrow DDT ครับ Wheelbarrow DDT กระทืบ double foot stomp ใส่ท้องครับ จับเอา Axiom ขึ้นมายังไงเตะ Axiom หลบได้เจอยังไงพลิกกลับมาอีกรอบหนึ่งโอ้โหเอาวะเฮ้ยเอาวะมาเรขึ้นเชือกครับ เส้นที่3ครับเส้นที่3ครับเสียงแหบแล้วครับคนพากย์เสียงแหบแล้วครับผมจังหวะนี้ยังไงกระโดดมาขย้ำเลยครับผม กระโดดเซนทันใส่ครับเซนทันเวสเกตหรือเปล่าครับหรือว่าเซนทันลาดพร้าวก็ไม่รู้นะฮะจังหวะนี้เอาละครับกวักมือครับอยู่ข้างล่างครับเรอีกรอบหนึ่งกระโดดนี่เลย DDT โอ้โห Suicide Dive Tornado DDT ครับ กระทืบใส่ Axiom หนึ่งที ยังไง Head Scissor ครับ Head Scissor Axiom เหมือนจะหลุดนะฮะเหมือนจะหลุดครับ จับ dropkick ใส่เรครับผม เตะครับใส่หน้าอก จับเรขึ้นมาเตรียมตัวหักแขนครับ ใส่เป็น armbar ครับ armbar ครับ กรรมการนับครับ นับ5แล้วนะครับถึง10ถ้ายังไม่ขึ้นนี่ปรับแพ้ครับ นับเขาเอาครับ6แล้วนะ Axiom จับ front face lock นี่เลย suplex ครับ นับ 7 แล้วนะครับ จะขึ้นไหมเอ่ย ขึ้นไหม Axiom Axiom ขึ้นดีกว่าครับ มาบนเวทีครับ ชี้หน้าบอกขึ้นมาเร็วเร เรบอกได้จัดไป จัดไปมา เจอสวนกลับครับ spin back kick แล้วก็มากดนับ 1 2 เรไม่ยอมเรบอกมันง่ายไปไหมไอ้หนู ง่ายไปไหม Axiom front face lock มา อีกรอบหนึ่งครับ ใส่ Fisherman เรไม่ได้ small package ครับ small package small package 1 2 3 ครับเรียบร้อยครับ โอ้โห <laughs> เป็นทางด้านของเรมิสเตริโอครับพลิกกดได้ครับ ด้วยท่า small package ครับ และนี่ครับ replay ครับ แมตช์นี้คือจะใส่ 619 แต่ไม่ได้ใส่ครับ แล้วก็ตามด้วย Rider Kick ครับ ปิดท้ายด้วยนี่เลยครับ small package จับกดนับ 3 ครับผมนะ
Here is your winner.
โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะดูแมตช์ใครเจอใครศึกอะไรกติกาอะไรคอมเมนต์ได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาจัดให้ใน คลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกัน สวัสดีครับ